ดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ก็มีดราม่าจนได้นะคะสำหรับเรื่องนี้ค่ะ เมื่อคุณพิธาเข้าไปพบปะแรงงานไทยในประเทศเกาหลีใต้ เพื่อพูดคุยถึงเรื่องปัญหาการทำงานและการใช้ชีวิต แต่ดันไปพูดแบบนี้จนชาวเน็ตหลายๆคนเขาก็ออกมาเถียงค่ะ ว่าสิ่งที่คุณพิธาพูดนั้นเขามีมาตั้งนานแล้ว จะเป็นดราม่าอะไรเดี๋ยวเตย Nation Online จะมาเล่าให้ฟังค่ะ เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกล เขาเดินทางไปที่เมืองฮวาซองจังหวัดคยองกีโดประเทศเกาหลีใต้ค่ะ เขาไปเพื่อขอบคุณชาวไทยในเกาหลีใต้ที่ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกราชอาณาจักรค่ะ ประเทศเกาหลีใต้เนี่ยถือเป็นหนึ่งในสิบประเทศที่คนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งมากที่สุดเลยนะคะ คุณพิธาก็เลยถือโอกาสนี้มาขอบคุณซะเลยค่ะ แต่ก็ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ เขาก็ยังมาเพื่อเยี่ยมเยียนร้านชำของคนไทย แล้วก็ร่วมรับประทานอาหารเย็น พูดคุยพบปะกับแรงงานไทย แลกเปลี่ยนรับฟังปัญหาของแรงงานไทย สวัสดิการการทำงาน รวมไปถึงการใช้ชีวิตในเกาหลีใต้ด้วยค่ะ แต่ประเด็นดราม่าเริ่มจากตรงนี้ค่ะ เมื่อคุณพิธาเขากำลังแสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องวีซ่าว่าควรแยกประเภทวีซ่าให้มากขึ้น แต่ชาวเน็ตก็สวนกลับทันทีค่ะว่าวีซ่าแยกประเภทแบบนี้เขามีมาตั้งนานแล้ว
เพิ่ม ความคิดผมเป็นแค่สมมติฐานนะ เพราะว่าผมเพิ่งมาฟังครั้งนี้ครั้งแรกนะ แต่ว่ามันต้องเพิ่มชนิดวีซ่าให้มันละเอียดมากขึ้น ทั้งชนิดวีซ่าที่เป็นแบบเกษตรแบบอุตสาหกรรม แบบมาเป็นแม่บ้าน แบบมาเป็นเชฟอะไรเงี้ย เพื่อที่จะให้มันตรงกับชนิดของงาน แล้วก็จะได้แก้ปัญหาที่ พอมันมีดุลพินิจมันมีความคลุมเครือนี่มันก็คือสวย <laughs> เรียกสวย <laughs> แล้วก็ให้ให้ให้มันคลุมเครืออึนๆไปก็นั่นก็เรียกว่าเป็นคนมีวีกับคนไม่มีวีซ่าเนี่ยคนว่า วีไอ over บ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ทำให้เป็นดุลพินิจให้เขาสามารถกดขี่ได้ตลอดเวลาแต่ถ้าเกิดเราเจรจาเขาให้มันอยู่บนโต๊ะด้วยกันทั้งหมดเนี่ยมันก็ตกไปตกมา คือเรารู้มาก่อนว่าเราจะมาเจออะไรนะมันไม่ใช่ว่าเราเห็นข้างหน้าอีกอย่างหนึ่งแต่พอมาถึงแล้วมันมาเจออีกอย่าง
แล้ว หลังจากที่ account นี้เขาโพสต์คลิปนี้ไปแล้วทัวร์ก็ลงทันทีค่ะ คอมเมนต์เนี่ยเรียกได้ว่าเดือดมาก สรุปแล้ววีซ่าเกาหลีมีกี่ประเภทกันแน่ตามมาดูกันค่ะ อย่างแรกค่ะวีซ่า เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม ตัวนี้จะเป็นวีซ่าการทูตติดต่อราชการหรือทำข้อตกลงค่ะ ต่อมาค่ะวีซ่า บี หนึ่ง บี สอง ซี สาม ดี สอง ดี สี่ ตัวนี้จะเป็นวีซ่าท่องเที่ยว อีเวนต์พบปะวิชาการในส่วนของวีซ่าทำงานที่กำลังเป็นประเด็นก็คือวีซ่า ซี สี่ ค่ะ เป็นการทำงานระยะสั้น แต่ถ้าระยะยาวก็จะแบ่งออกเป็นหลายแบบเลยค่ะ อี หนึ่ง อาจารย์ อี สอง ไกด์สื่อสาร อี สาม นักวิจัย อี สี่ ไกด์ผู้เชี่ยวชาญ อี ห้า ผู้เชี่ยวชาญ อี หก ทำการแสดง อี เจ็ด ทำงานแบบมีทักษะ อี แปด ทำงานตามฤดู อี เก้า ทำงานแบบไม่มีทักษะ แล้ว อี เก้า เนี่ยก็ยังมีแยกไปอีกนะคะ อี เก้าสิบเอ็ด ภาคการผลิต อี เก้าสิบสอง ภาคการก่อสร้าง อี เก้าสิบสาม ภาคการเกษตร อี เก้าสิบสี่ ภาคการประมง อี เก้าสิบห้า ภาคการบริการ อี สิบ ประมง เอช หนึ่ง เกี่ยวกับการท่องเที่ยว เอช สอง จ้างงานระยะสั้น เรียกได้ว่าก็แยกย่อยเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ว่ายังไม่หมดค่ะ ยังมีวีซ่าธุรกิจด้วย วีซ่า ดี เจ็ด ค่ะต่างด้าว ดี แปด ลงทุนทางธุรกิจ ดี เก้า การแลกเปลี่ยน และนอกจากนี้ก็ยังมีวีซ่าเยี่ยมญาติด้วยนะคะ ถ้าอยู่เกิน เก้าสิบ วันก็ต้องขอวีซ่าค่ะ วีซ่า เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สี่ เอฟ ห้า สุดท้ายก็จะเป็นวีซ่าอื่นๆค่ะ พอมารู้อย่างนี้แล้ว วีซ่าเนี่ยก็มีหลายแบบมากเลยนะคะ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ตอนนี้คุณพิธาเขาก็ยังไม่กลับไทยนะคะ เดี๋ยววันที่ หก ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอนเวลา สิบแปด นาฬิกา คุณพิธาเขาจะมีการบรรยายสาธารณะด้วยค่ะ ที่ห้อง ห้าศูนย์หก อาคารรัฐศาสตร์และเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกาหลี ในหัวข้อ Towards a Brighter Horizon Thai Democracy and the Future of Thai-Korea Relations ใครอยู่ที่เกาหลีก็อย่าลืมไปฟังกันได้นะคะ